สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับแป้งนะคะใน Channel Kirari TV ค่ะ วันนี้นะคะ JPcosme ของเรานะคะไม่โดนบ่นแน่นอนค่ะ เพราะว่าทุกชิ้นเนี่ยหาซื้อได้ในเมืองไทยหาซื้อได้ง่ายแน่นอนค่ะ เพราะว่า สอง เดือนที่ผ่านมา Stay Home ยาวๆ ไม่ได้ไปญี่ปุ่นเลยนะคะ เมื่อไหร่ที่บินได้นะคะวันนี้เนี่ยเสียวมากๆเลยว่าจะแบบฟาดเรียบนะคะ โอเค วันนี้นะคะก็มีแบบ JPcosme หลายแบรนด์นะคะ แล้วก็มีแต่ชิ้นที่น่าสนใจมากๆนะคะ เอาเป็นว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่ชิ้นแรกนะคะ ชิ้นนี้ต้องขอ recommend มากๆเลยค่ะ เพราะว่าใช้แล้วชอบมากนะคะ ก็คือชิ้นนี้นะคะจะเป็น ซี ซี Cream ออกใหม่ล่าสุดจากทาง DECORTÉ นะคะ ใครที่ชอบกันแดดของ DECORTÉ นะ ตัวนี้เลยนะคะ จะเป็น Sun Shelter นะ ตอนนี้นะคะเขาออก ซี ซี Cream มาแล้วนะคะ ซึ่ง ซี ซี Cream รุ่นนี้นะคะดีมากๆ เพราะว่านอกเหนือจากที่ปกป้องผิวของเราจากแสงแดดนะคะ เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ สี่ บวก อันนี้คือสูงสุดเลยนะคะ ปกป้องผิวของเราจาก ยู วี เอ ยู วี บี นะคะ แล้วก็ปกป้องจาก พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ด้วยนะคะ เนื้อของเขานะคะจะเป็นสีเบจบางๆค่ะ ซึ่งบางทาแล้วเนี่ยคือแบบเฮ้ยมันเนียนไปกับผิว แล้วก็แบบเหมือนปรับสีผิวของเรานะคะ ให้แบบกระจ่างใสขึ้น แล้วก็แบบเกลี่ยพวกริ้วรอยนะคะ รวมทั้งพวกจุดด่างดำเนี่ยคือให้มันจางลงนะคะ นี่คือต้องชอบมากๆนะคะ เป็นสูตรโกงผิวมากๆเลยนะคะ ใครที่ยัง Stay Home อยู่นะคะ หรือว่ายังไม่ค่อยแบบอยากแต่งหน้าเยอะ ใช้ตัวนี้นะคะ คือรอดเลยนะคะ ผิวแบบสวยมากๆค่ะชิ้นต่อไปนะคะยังอยู่ที่กันแดดแล้วก็ยังอยู่ที่แบรนด์ DECORTÉ ค่ะ แต่ว่าจะเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ในเครือนะคะที่พรีเมียมมากกว่านะคะ ก็คือ DECORTÉ AQ นะคะ สูตรนี้นะคะจะเป็นสูตรใหม่ล่าสุดที่เพิ่งออกมานะคะ ก็คือจะเป็น Extra ยู วี Protection นะคะ เขาจะเป็นสูตร Chemical Free ค่ะ ก็คือจะไม่มีสารที่แบบดูดซับรังสี ยู วี เลยนะคะ ใครที่กังวลพวกสารพวกนี้ก็สามารถใช้สูตรนี้ได้นะคะ ซึ่งสูตรนี้เนี่ยความแตกต่างนะคะ คือเขาเนี่ยจะอัดแน่นพวกสารบำรุงผิวนะคะ เรียกว่าเป็นทั้งแบบเอ่อครีมบำรุงผิวแล้วก็กันแดดในตัวนะคะ อันนี้ก็คือจุดเด่นของทาง DECORTÉ AQ นะคะอ่ะไหนๆเปิดคลิปมา สอง ตัวแรกนะคะ เป็นกันแดดไปแล้วนะคะ มาที่ตัวนี้กันแดดอีกเช่นกันแล้วกัน เราเอากันแดดให้จบเลยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยกันแดดออกใหม่เยอะมากๆนะคะ เมื่อกี้ DECORTÉ AQ ว่าแพงแล้วเนาะ มาเจอตัวนี้ค่ะ Shiseido Future Solution แอล เอ็กซ์ นะคะ เมื่อพูดถึงลายนี้นะคะ คือเป็น top line ของทาง Shiseido เลยนะคะ เพราะว่า ingredient ที่แบบตัวเจ๋งๆอะตัวหายากๆ พวกรากสมุนไพรโบราณญี่ปุ่น หรือว่าเทคโนโลยีใหม่ๆนะคะ จะมาลงที่ตัว Future Solution ตัวนี้ก่อนนะคะ ซึ่งอันนี้นะคะจะเป็นกันแดดที่ทาแล้วผิวสวยมาก ปกป้องผิวจากมลภาวะได้ด้วย พี เอ็ม สองจุดห้า ก็ได้นะคะ และยังช่วยยืดอายุเซลล์ผิวของเราด้วยค่ะ ราคาของเขานะคะก็สูงมากๆนะคะ เอาเป็นว่าใครมีงบประมาณอยากลองก็เชิญค่ะ แต่ว่าใครที่ชอบนะคะ feeling ที่แบบเฮ้ยทาแล้วแบบผิว bright ออร่าสวยมากๆนะคะ มันมีตัวเลือกค่ะคือชิ้นนี้ อันนี้นะคะคือ Kanebo นะคะก็คือจะเป็น Global Skin Protector นะคะ เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก ตัวนี้นะคะคือปกป้องผิวของเราจากรังสี ยู วี เอ ยู วี บี นะคะเหมือนกันเลยนะคะ แล้วก็จากฝุ่นได้ด้วยนะคะ แล้วก็ยังให้เอฟเฟกต์ที่มันเป็นแบบ shimmer ที่มันละเอียดมากๆนะคะ คือรู้สึกว่าแบบทาออกมาสองตัวเนี้ย feeling ใกล้กันมากๆเลยนะ แต่ว่าตัวนี้นะคะก็จะมีในแง่ของการบำรุงผิวที่มากกว่านะคะ แล้วก็ราคาที่สูงมากๆนะคะ ก็เป็นว่าแล้วแต่งบประมาณเลยนะคะ ชิ้นต่อไปนะคะเป็นเซรั่มลดเลือนริ้วรอยออกใหม่ล่าสุดจากทาง IPSA ค่ะ ตัวนี้ก็มาแรงมากๆเหมือนกันนะคะ ด้วยส่วนผสมของเขานะคะจาก Pure Retinol ค่ะ คือมันเป็น Retinol บริสุทธิ์นะคะทุกคน ตัวนี้เนี่ยก็จะใช้เฉพาะส่วนนะคะ อย่างเช่นแบบร่องแก้ม ตีนกา หน้าผากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ใครที่กังวลริ้วรอยอะไรก็สามารถใช้ได้นะคะ ซึ่งส่วนผสมของเขานะคะ คือจะเน้นในการลดเลือนริ้วรอยเป็นหลักเลยนะคะ แล้วก็ป้องกันนะคะไม่ให้เกิดริ้วรอยในอนาคตด้วยนะคะ ที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะขายอยู่ประมาณ หมื่นห้าพัน เยนนะจำไม่ผิดนะ ส่วนเมืองไทยนะคะขายอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาทนะคะ ซึ่งตอนที่ซื้อนะคะจะมีเจ้าวงแหวนดำๆเนี่ยคือครอบไว้อยู่นะคะ ตรงหลอดของเราอย่าลืมเอาออกนะคะ และเมื่อเอาออกไปแล้วนะคะ ก็ทิ้งไปได้เลยนะคะ บางคนงงว่าแบบไอ้นี่คืออะไร มีแบบฟังก์ชันอะไรนะคะ คือเขากันไว้เฉยๆค่ะทุกคนก็คือตอนที่ยังไม่เปิดใช้นะคะ มันจะซีลเอาไว้นะคะ แต่พอเราเอาวงแหวนนี้ออกแล้วก็บิดฝาเข้าไปนะคะ ครีมในหลอดนี้มันจะถูกเจาะเข้าไปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเริ่มสัมผัสอากาศแล้วก็อยากให้รีบใช้งานนะจ๊ะชิ้นนี้นะคะเนื้อสัมผัสของเขาจะค่อนข้างใช้ง่ายมากๆนะคะ คือมันเป็นแบบเซรั่มที่เนื้อแบบซึมได้เลยนะคะ ก็ด้วยความที่มันเป็น pure retinol นี้ต้องแนะนำเลยนะคะว่าใช้ช่วงก่อนนอนก็น่าจะดีกว่านะคะ ถ้าสมมติใครที่กังวลมากๆจะใช้ช่วงเช้าก็ได้แต่ว่าต้องทากันแดดดีๆนะคะ เพราะว่าใช้ retinol เนี่ยผิวของเราจะไวต่อแสงค่ะ พูดถึง IPSA นะคะไม่พูดถึงตัวนี้ไม่ได้เลยนะคะก็คือเป็นสกินแคร์ powder ออกใหม่ล่าสุดจาก IPSA นะคะ ซึ่งชอบมากนะคะ เฮ้ยคือมันดีมากสำหรับบ้างนะคือแบบดีมากๆเลยอะชอบนะคะ แล้วก็เนื้อของเขานุ่มเนียนไปกับผิวนะคะ แล้วก็ไม่ทำให้ผิวของเราแห้งนะคะ อย่างตัวสกินแคร์ powder ที่บ้างใช้ใช้อยู่นะมีแบบเยอะมากนะคะ อย่างล่าสุดก่อนที่จะมาเจอตัวนี้นะคะ ตัวที่บ้างชอบมากที่สุดก็คือตัว Snow Beauty นั่นเองนะคะ แต่ Snow Beauty เนี่ยเวลาที่เราใช้ทั้งเช้าแล้วก็เย็นนะคะ มันจะมีความแห้งของผิวถ้าใครที่ผิวแห้งนะคะ แต่ว่าตัวนี้นะคะก็คือมันแบบเฮ้ยมันบำรุงผิวของเราให้ชุ่มชื้นด้วยนะคะ เป็นเวชสำอางนะคะในประเทศญี่ปุ่นด้วยนะคะไงก็อ่ะลองดูนะคะสำหรับสกินแคร์ powder ใครชอบใช้น่าจะชอบเลยนะคะสำหรับชิ้นนี้ค่ะ ชิ้นต่อไปแนะนำมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเมืองไทยตอนนี้ร้อนมากๆนะคะ รุ่นนี้นะคะ นอกจากที่หอมมากๆแล้วนะคะ ยังบำรุงผิวของเราได้ดี แล้วก็เย็นวาบสะใจเหมือนเอาน้ำแข็งมาถูเลยค่ะทุกคน ออกใหม่ล่าสุดเลยนะคะ จาก JILL STUART ค่ะ รุ่นนี้เลยนะคะจะเป็น Crush Ice Jelly Spray ค่ะ ก่อนอื่นต้องเขย่าดีๆก่อนนะคะ คือแบบเย็นมากนะคะ เย็นเหมือนแบบเนี่ยคือเหมือนแบบน้ำแข็งแล้วก็มีเสียงแบบ มีเสียงแบบป๊อปป๊อปอะ นี่คือเย็นมากนะคะ เย็นแบบเย็นสะใจมากๆเลย แล้วก็บำรุงผิวของเราได้ดีมากด้วยนะคะ ด้วยความที่เนื้อของเขาเป็นเจลลี่อ่ะเนี่ยคือทาไปคือเย็น แล้วก็แบบบำรุงผิวของเราแล้วก็หอมมากๆ สักพักหนึ่งมันจะซึมลงผิวแล้วก็แบบลื่นเลยนะคะ คือไม่เหนอะผิวเลย ชิ้นนี้คือดีมากๆ แต่เหนือสิ่งอื่นใดคือหอมมากๆ แล้วแบบมันเป็นหอมกุหลาบที่แบบดีมากอะทุกคน ชิ้นนี้คือ recommend มากๆค่ะ ชิ้นต่อไปนะคะ อันนี้แนะนำมากๆเลยนะคะ เพราะว่าใช้บ่อยใช้ทุกวันแล้วก็จะหมดอีกแล้วนะคะ ก็คือสเปรย์นะคะจาก Free Plus นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็น My Shower นะคะ คือมันจะชอบใช้หลังอาบน้ำค่ะทุกคน คือรุ่นนี้นะคะ ความพิเศษของเขาคือสามารถกลับหัวสเปรย์ได้ด้วยนะคะ คือจะสเปรย์ตรงๆแบบฉีดที่หน้าแบบนี้ก็ได้นะคะ ส่วนบริเวณหลังหรือว่าคือแบบร่างกายของเราอะไรอย่างเงี้ย คือจะไปสเปรย์ตรงๆอย่างเงี้ยบางทีมันก็ยากนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกลับหัวสเปรย์อย่างงี้ ก็สามารถฉีดออกมาได้นะคะ แต่ว่าจะเอียงๆอย่างเงี้ยไม่ได้นะ คือจะต้องแบบคือแนวแนวตั้งอย่างเงี้ยเลย อันเนี้ยโอเคนะคะ แล้วก็สเปรย์ของเขาเนี่ยมันจะแบบละอองละเอียดมากๆ แล้วก็บำรุงผิวของเราได้ดีนะ ชิ้นต่อไปนะคะเป็นน้ำยาบ้วนปากจาก Propolis ค่ะ แบรนด์นี้นะคะ อันดับหนึ่งของประเทศญี่ปุ่นนะคะ ในเรื่องของ Mouthwash นะคะ ซึ่งเอ่อเขามีหลายสูตรนะ แต่คือช่วงหน้าร้อนอะเป็นอะไรไม่รู้คือชอบยูสุมากๆ คือให้ความรู้สึกสดชื่นหอมนะคะ คืออยากใช้อยากกินอะไรที่มันเป็นยูสุก็เลยซื้อนี้มา ซึ่งตอนแรกก็ลังเลเหมือนกันนะแบบ mouthwash อะปกติมันก็ แปดสิบเก้าสิบ บาทอะไรเงี้ยร้อยต้นๆอะไรเงี้ย แต่เนี้ยห้าร้อยกว่าบาทเลยนะคะทุกคน แต่ก็ซื้อมานะคะ นี้ซื้อมาจากวัตสันออนไลน์นะคะ ก็ดีไหม คือเอาเป็นว่าดีมากนะคะ แต่ว่าก็มีความผิดหวังเล็กๆในเรื่องของยูสุนะคะ คืออันนี้ เอฟ ซี ยูสุอยู่นะคะ มันมันไม่ยูสุขนาดนั้นน่ะ เออ นะ มันมีความรู้สึกเหมือนแบบชามะนาวอะ รสชามะนาวมากๆ คือเขาจะมีส่วนผสมของโพรโพลิสนะคะ แล้วก็ สารสกัดจากใบชานะคะ มันก็เลยมีความรู้สึกแบบ เออ มันเป็นแบบคล้ายๆชามะนาวอะ บอกไม่ถูกนะ คือตัวน้ำยาของเขานะคะ มันจะเป็นแบบสีน้ำตาลเหมือนแบบชาเลยนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีวิธีการใช้ที่แปลกกว่าแบรนด์อื่นนิดนึง แบรนด์อื่นเนี่ยปกติเราจะแปรงฟันเสร็จ แล้วก็ใช้น้ำยาบ้วนปากใช่ปะแต่แบรนด์เนี้ยที่เข้าไปอ่านนะคะ เขาแนะนำให้ใช้ก่อนการแปรงฟันนะคะทุกคน คือบ้วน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 ออกมาแล้วก็ค่อยไปแปรงฟันนะคะ คือปกติเนี่ยน้ำมันจะเป็นน้ำใสๆ คือบ้วนออกมาก็ยังคงเป็นน้ำใสๆอยู่ แต่อันเนี้ยนะคะมันจะเป็นแบบน้ำสีออกชาๆ แล้วคือตอนบ้วนออกมาเนี่ยมันจะเป็นก้อนโปรตีนออกมาด้วยอ่ะ อันนี้คือแบบเฮ้ยอะไรเงี้ย คือไม่สามารถแบบรีวิวได้เพราะแบบภาพมันจะน่าเกลียดมากนะคะ ก็เอาเป็นว่าอธิบายให้ฟังแล้วกัน คือแบบเออสารสกัดของเขาจะไปจับแบบพวกโปรตีนที่มันเกาะคราบฟันอะไรต่างๆของเรานะคะ แล้วเออให้มันหลุดออกมา เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ไปแปรงฟันนะคะ ซึ่งข้อจำกัดของเจ้าน้ำยาตัวนี้หนึ่งอย่างนะคะ คือเขาไม่แนะนำว่าถ้าสมมติอ่ะเราบ้วนตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ไปกินอะไรต่อเลยอ่ะ สีอย่างอื่นของพวกอาหารการกินมันอาจจะไปติดกับฟันของเราได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้เนี่ยก็คือจะแนะนำว่าถ้าสมมติบ้วนแล้วนะคะ ต้องทิ้งระยะไว้สักนิดหนึ่งสักประมาณ สามสิบ นาที หรือว่าบ้วนก่อนนอนก็คือจะดีมากๆค่ะ อ่ะเมื่อกี้พูดถึงยูสุแล้วนะคะ ขอต่ออีกหนึ่งชิ้นนะคะ พอดีมันเป็นแบบยูสุเหมือนกันนะคะ แต่ชิ้นนี้เนี่ยได้มาจากญี่ปุ่นค่ะทุกคน ในเมืองไทยเนี่ยเคยเห็นแวบๆ แต่ไม่แน่ใจว่ายังมีอยู่หรือเปล่านะ ชิ้นนี้นะคะจากแบรนด์คุราโมโตบิจินนะคะ คือเขาจะใช้แบบยูสุจริงๆ แล้วก็แบบมีความแบบหอมยูสุมากๆนะคะ คือชิ้นนี้มันจะเป็น two in one ค่ะทุกคน คือจะใช้เป็น cleansing gel นะคะ คือถูถูถูให้แบบเมคอัพของเราหลุดก็ได้นะคะ แล้วก็แตะน้ำนิดนึงให้มันเป็นโฟมล้างหน้าก็ได้เหมือนกัน คือตอนแรกเนี่ยเนื้อของมันจะเป็นเจลค่ะ แต่พอโดนน้ำปุ๊บฟองมันจะเกิดแล้วก็จะแบบเออเป็นโฟมล้างหน้าได้ในตัวนะคะ ซึ่งหอมมากๆแล้วก็ใช้แล้วก็คือผิวแบบนุ่มสะอาดมากๆนะคะ ก็เลยชอบนะคะ แต่ชิ้นนี้เนี่ย ไม่แน่ใจนะคะ เมืองไทยมีหรือเปล่าอันนี้ แค่ชิ้นเดียวนะ ชิ้นอื่นมีในเมืองไทยหมดแน่นอนค่ะ พูดถึงอะไรที่ธรรมชาติธรรมชาติแล้วนะคะ มากันที่ WASO กันบ้างนะคะ แบรนด์ WASO นะคะ คือเขาจะเป็นแบรนด์ในเครือของชิเซโดนะคะ ที่เน้นส่วนผสมจากธรรมชาติ แล้วก็ได้คอนเซปต์มาจากวาโชกุ วาโชกุเนี่ยก็คืออาหารญี่ปุ่น เขาจะใช้ ingredient ที่แบบอยู่ในส่วนผสมของอาหาร คือสามารถทานได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ กลิ่นก็จะธรรมชาติธรรมชาติ ซึ่งเจ้าครีมตัวนี้เนี่ยใช้ดีทีเดียวนะ จะเป็นครีมนัตโตะค่ะทุกคน เป็นครีมนัตโตะที่ผสมกับแครอทนะคะ ตอนแรกแบบจินตนาการไปแล้วว่ากลิ่นมันต้องแย่แน่ๆเลยนะคะ แต่พอเปิดแล้วเนี่ย เฮ้ยกลิ่นดี กลิ่นแบบน่ารักหอมแบบดอกไม้เลยนะคะ ซึ่งเขาไม่ได้ผสมน้ำหอมนะคะ เนี่ยคือกลิ่นดี แล้วก็บำรุงผิวของเราได้ชุ่มชื้น แล้วก็มันไม่ได้รู้สึกระคายเคืองผิวอะ อันนี้ก็คือดีมากๆ แต่หนึ่งอย่างนะคะ คือถ้าทุกคนเนี่ยลงเซรั่มหรือครีมบำรุงอะไรเยอะๆอะ มาลงด้วยตัวเนี้ยมันจะเป็นขุยค่ะ เออ มันจะเป็นแบบขุยๆแบบคล้ายๆขี้ไคลอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็คือหนึ่งข้อจำกัดนะคะของน้องครีมตัวนี้ แต่ว่าใช้แบบถ้าใช้อยู่บ้านอะไรเงี้ยแบบอันเนี้ยโอเคมากๆนะคะ แต่ถ้าใช้แต่งหน้าเนี่ยก็จะมีแบบความเสี่ยงเพิ่มมานิดนึงว่าจะเป็นขุยหรือเปล่านะนะ อันนี้ก็คือจาก WASO ค่ะ ชิ้นต่อไปนะคะเป็น mist จากชูเอมุระค่ะ ตัวนี้นะคะจะล็อกเมคอัพได้ดีมากๆ แต่ว่าจุดเด่นที่ชอบมากๆ แล้วก็อยากแนะนำเลยคือว่าเนื้อของสเปรย์ของเขาเนี่ยมันละเอียดจริงๆค่ะ คือมันแบบเฮ้ยมันคือเหมือนแบบเป็นฟิล์มอะไรเคลือบผิวหน้าเบาๆ คือแบบแตะผิวหน้าเบาๆอะไรเงี้ย คือดีมากๆ คือปกติถ้าเราใช้ลักษณะที่มันเป็น mist นะคะ ที่มันเป็นน้ำๆอ่ะ เวลาล็อกเมคอัพอ่ะ คือบางแบรนด์เนี่ยมันก็ออกมาเป็นละอองฝอยๆจริงๆ แต่ว่ามันก็จะมีละอองที่มันแบบเป็นจุดใหญ่ๆอะไรเงี้ยออกมาด้วยนะคะ ซึ่งไอ้จุดใหญ่ๆเนี่ยคือเราจะต้องรอให้มันแห้งเองนะคะทุกคน ห้ามเอาอะไรไปซับหรือเอามือซับอะไรเงี้ย คือแบบหายนะมาก เพราะว่าเมคอัพจะติดออกมาด้วยนะคะ อันนี้เนี่ยคือรับประกันเลยว่าละอองละเอียดจริงๆนะคะ วิธีใช้ต้องเขย่าแบบดีๆเลยนะคะทุกคน นี่เขย่าพักหนึ่งแล้วก็สเปรย์ คือแบบมันละเอียดมากอะมันละเอียดแบบละเอียดละเอียดนะคะ แล้วก็กลิ่นดีด้วยนะคะ เป็นกลิ่นแบบธรรมชาติธรรมชาติอะเออชิ้นนี้ป้องชอบมากเลยนะคะ จากชูเอมุระค่ะ ต่อไปนะคะเรามาดูกันที่คอลเลกชันที่น่ารักมากๆนะคะ แล้วก็ออกมาเป็นประจำทุกปีช่วงประมาณสักพฤษภามิถุนาเนี่ยแหละนะคะ เออซึ่งปีนี้นะคะแพ็กเกจก็น่ารักอีกแล้ว แล้วก็มาในโทนสีแบบขาวฟ้าอะไรอย่างเงี้ยน่ารักแล้วก็มีริบบิ้นด้วยนะคะ ตัวที่อยากจะแนะนำมากๆเลยนะคะ คือชิ้นนี้นะคะเฮ้ยมันน่ารักจนแบบยังไม่กล้าใช้อะทุกคน คือมันเป็นลิปบาล์มที่แบบสวยมากประดับ Swarovski เช่นเคยนะคะ รุ่นนี้นะคะจะเป็นรุ่น Illuminating Treatment Lip Balm นะคะ คือเนื้อเนี่ย ขอบสีขาวเนี่ยคือเนื้อลิปบาล์มค่ะทุกคน แต่ว่าตรงกลางเห็นไหม มันจะมีแบบความ glitter อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ อันนี้น่ารักมากๆเลยนะคะ ใครที่แบบเออไม่อยากนิ้วเปื้อนอะไรอย่างเงี้ยก็ซื้อเป็นรุ่นนี้ก็ได้นะคะ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นรุ่นที่ทำมาเป็น tint นะคะเหมือนเดิมเลยนะคะ แท่งของเขาเนี่ยจะเป็นสีฟ้าอ่อนๆนะคะ แล้วก็คือเวลาทาไปแล้วเนี่ยก็จะได้ปากที่ออกอมชมพูค่ะทุกคน หน้าตาแท่งนะคะ อันนี้คือชอบมากเลยที่แบบมี Swarovski สีฟ้านะคะ แล้วก็ปลอกของเขาเนี่ยจะมีความสีฟ้าบางๆนะคะ เปิดออกมาปุ๊บก็จะเป็นกระจกเหมือนเดิมนะจ๊ะ ฟ้าอ่อนๆแบบนี้นะคะ แต่เวลาที่เราทาไปแล้วเห็นไหมคะ มันจะได้สีนี้นะคะทุกคน มันจะได้สีแบบเออเป็น tint สีชมพูน่ารักมากนะคะ นอกจากลิปนะคะก็มีน้ำหอมเหมือนเดิมนะจ๊ะ ความดอกไม้คริสตัลของเขาคือสวยมากจริงๆนะคะ ใครที่สะสมนี่ก็คือพลาดไม่ได้จริงๆ แล้วก็ยังมี hand cream นะคะ ตอนนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง item ที่ขาดไม่ได้จริงๆ เพราะว่ามือจะเหี่ยวอยู่แล้วนะคะ แอลกอฮอล์แบบฉ่ำๆทุกวันนะจ๊ะ ซึ่งเวลาหยิบออกมาใช้อะจะมีความรู้สึกว่าฉันสวยขึ้นทันทีนะคะ เพราะว่าแพ็กเกจสวยมาก แล้วก็กลิ่นหอมมากๆค่ะยังไม่หมดนะคะ ในคอลเลกชันนี้ยังมีน้ำหอมที่แบบพกพาได้ด้วยนะคะ ช่วงนี้อากาศร้อนก็อ่ะพกน้ำหอมไว้นะคะ ซึ่งเนี่ยเขาจะมาพร้อมกับซองด้วยนะคะทุกคนนี่ แล้วก็จะมีแบบเป็นตัว charm นะคะ รูปตัว J นะคะ JILL STUART มีอีกหนึ่งอย่างที่ไม่อยากให้พลาดจริงๆ เพราะว่าใช้ดีมากนะคะ แล้วก็เป็น item ที่แบบพกติดกระเป๋าไว้เลยนะคะ ก็คืออายแชโดว์ไอตัวเจ้าตัวเล็กอันเนี้ยเออเจ้าตัวเล็กที่ออกมาใหม่เนี่ยคือดีมากแล้วก็เนื้อใช้ง่ายนะคะ คือใช้กับนิ้วคือยังสวยเลยอะ่ะเออโดยเฉพาะเบอร์นี้อันเนี้ยแนะนำจริงเบอร์ห้านะคะ Fade Kiss นะคะ เป็นโทนที่แบบรู้สึกว่าแต่งยังไงฉันก็รอดนะคะ แล้วก็คือเป็นแบบอายแชโดว์ที่ติดกระเป๋าไว้ได้นะคะ คือใช้แค่นิ้วแบบเกลี่ยๆเกลี่ยๆชิ้นต่อไปนะคะ ชิ้นนี้น่าสนใจค่ะจาก IPSA ค่ะ มันจะเป็น Catch Light Stick นะคะ คือเน้นการกระจายแสงค่ะ ซึ่งเขาเนี่ยจะมีทั้งหมด สาม สีให้เราเลือกนะ ก็คือจะต้องไปตรวจผิวทาง IPSA ค่ะ เพื่อ ดูว่าเฮ้ยรอบตาของเราหรือผิวของเราเนี่ยขาดประกายแสงสีอะไรนะคะ มันจะมีสีฟ้าสีเหลืองสีชมพูนะคะ ซึ่งของบ้างนะคะใช้เป็นสีชมพูนะคะ คือมันจะทำให้ผิวของเราเนี่ยประกายสดใสขึ้นมานะคะ ใช้บริเวณใต้ตานะคะ ก็คือจะทำให้ตาของเรามีประกายมากขึ้น เออดีเหมือนกันนะ แล้วก็ที่สำคัญคือสีของเขาอะน่ารักมากนะคะชิ้นต่อไปนะคะเป็น Hair Treatment จาก Tsubaki ค่ะทุกคน ชิ้นนี้นะคะหน้าตาเหมือนเดิมแต่ว่านี่คือรุ่นใหม่ที่แบบปรับปรุงสูตรแล้วนะคะในปีนี้นะคะเพิ่งวางขายได้ไม่นานทั้งที่ไทยแล้วก็ที่ญี่ปุ่นเลยนะคะ คือในสูตรใหม่นะคะเขาจะมีเทคโนโลยีใหม่ซึ่งมึงจำไม่ได้ว่าชื่อเทคโนโลยีอะไร แต่ว่ามันเป็นการขยายหลอดอาหารในเส้นผมของเราค่ะ ให้มันขยายมากยิ่งขึ้น เพื่อเปิดรับตัวทรีทเมนต์ที่จะใส่เข้าไปในเนี้ยมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเราจะได้รับการบำรุงมากกว่าเดิมนะคะ แล้วก็อ่อนนุ่มมากกว่าเดิมนะคะ อันนี้ก็คือจุดเด่นของสูตรใหม่ ซึ่งต้องใช้แล้วเนี่ยชอบมาก คือใช้แล้วผมนุ่มมาก ผมแบบสลวยแบบเงาขึ้นอะไรอย่างนี้นะคะ ชิ้นนี้เนี่ยเราใช้โดยที่ไม่ต้องหมักนะคะ คือสามารถใช้ได้หลังการสระผมปกติเลย แล้วก็นวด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 ที่เส้นผมแล้วก็ล้างออกนะคะ ชิ้นต่อไปนะคะ ใครที่เป็นสิวที่หลังหรือว่าช่วงนี้อากาศมันร้อนเนาะเหงื่อออกเยอะแล้วก็แบบรู้สึกแบบเฮ้ยมันคันมันมีอะไรอุดตันมันเป็นสิวเป็นตุ่มๆอะไรอย่างงี้นะคะ แนะนำชิ้นนี้จริงๆนะคะอันนี้ใช้กับตัวแล้วเห็นผลมากๆนะคะ จาก IPSA นะคะ อันนี้คือ IPSA Luminizing Body Clay นะคะ มันจะเป็นโคลนค่ะทุกคนที่แบบดูดเอาพวกแบบสิ่งสกปรกอุดตันแบบหรือว่าอะไรที่มันแบบตกค้างในผิวของเราออกมาค่ะ จริงๆเนี่ยสูตรเนี้ยเขาประสบความสำเร็จมากๆในสูตรที่แบบใช้กับหน้า แล้วมัน work มากคนก็เลยแบบไป request เขาแบบเฮ้ยอยากได้ทำแบบ body ด้วยนะคะ ซึ่งเขาก็ออกมาแล้วนะคะ จริงออกมาพักนึงแล้วอะแต่แบบเพิ่งมาได้ใช้เอาช่วงนี้นะคะ ดีมากค่ะทุกคนใครที่เป็นสิวที่หลังค่ะนี้ลองดูค่ะไม่ทำร้ายผิวด้วยชิ้นต่อไปนะคะเป็น Eye Shadow จากซุกุค่ะซุกุทำ Eye Shadow ออกมาแบบสีดีตลอดนะคะ แล้วก็สีนี้บ้องชอบมากๆเลยนะคะ คือเป็นการรวมตัวกันระหว่างสีส้มกับสีเหลืองนะคะ แล้วมันเป็น spring summer collection ที่มีความรู้สึกว่า autumn มากๆเหมือนกันนะ เออสีของเขาเนี่ยคือมันมันเหมือนจะใช้ยากแต่มันใช้ง่ายแล้วมันก็สวยมากด้วยนะคะ เริ่มเหนื่อยกันหรือยังคะนี่การ online shopping นี่มันได้ขนาดนี้เลยเหรอ เอออยู่บ้านแท้ๆนะคะ แต่พัสดุมาทุกวันเลยนะคะทุกคน อ่ะ ต่อไปนะคะมาที่ Onitsuka Tiger นะคะทำร่วมกับชูเอมูระนะคะ คือคอลเลกชันนี้เนี่ยต้องทำรีวิวไปจัดเต็มมากๆนะคะ อันนี้คือ no spon นะคะ ไม่มีการจ้างงานใดๆทั้งสิ้นแต่แบบ love จริงๆนะคะ เพราะว่าชอบอะสีแบบใช่เลยอะคือสนุกมากนะคะ palette สีขาวอันนี้นะคะ จะเป็น palette Beyond the Limit นะคะ ก็เป็นตัวที่ต้องใช้แต่งใน How to เนาะคือสีแบบสะใจสดใสมากๆนะคะ มีสีแบบน้ำเงินด้วยนะคะ อีกหนึ่ง palette นะคะ อันนี้บังก็ชอบมากๆเหมือนกันนะคะ ก็คือ palette Set the Motion นะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาจะให้โทนส้มมาหลายส้มมาก จะมีทั้งส้ม matte ส้ม shimmer ส้มอ่อนส้มเข้ม คือแบบสวยอะ่ะ อันนี้คือชอบมากเลยนะคะ เดี๋ยวไว้จะแต่งอีกนะคะ ตัวลิปสติกของเขาก็เด็ดมากๆ เขาจะมีทั้งเนื้อ matte แล้วก็เนื้อ lacquer shine ออกมาเนาะ ซึ่งสีที่บ้างแบบเฮ้ยเด็ดมากชอบมากก็คือสี Sunrise Energy นะคะ จะเป็นในสูตรของ Lacquer Shine จะเป็นส้มประกายทองค่ะทุกคน เวลาทาไปแล้วเนี่ยมันสวยจริงๆ คือดูอย่างเงี้ยเหมือนจะส้มใช่ป่ะ แต่แบบพอโดนแสงเห็นปะ ประกายทองคือแบบสวยมากนะคะ ชิ้นต่อไปนะคะเป็น Eye Shadow นะคะจาก Kanebo ค่ะ รุ่นนี้นะคะเขาขายแยกระหว่างเคสกับ Eye Shadow นะคะ เราสามารถแยกซื้อกันได้หมดเลยนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นโทนสีที่เพิ่งใช้อยู่นะคะ ชอบตรงกลางมากๆเลยนะคะสองสีนี้คือแบบไม่ควรพลาดจริงๆ คือสีสวยจริงๆนะคะ แล้วก็แต่งออกมาได้ง่ายไม่ยากด้วยนะคะครบเรียบร้อยทุกชิ้นค่ะสำหรับ JPcosme ใน อี พี นี้นะคะ ยังไงก็อย่าลืมติดตามนะคะใน อี พี หน้าๆนะคะ เพราะว่าเราจะมาเจอกันทุกเดือนนะคะ มาดูกันว่าเฮ้ยไอเทมจากประเทศญี่ปุ่นมีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะคะ วันนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆจะถูกใจกันนะ ยังไงก็อย่าลืมนะคะ กด subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งเด้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เวลามีคลิปใหม่จะได้ไม่พลาดนะจ๊ะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ